มันเทศค่ะ รสชาติหอมหวานมาเด้อคนหูทั้งหลายกินมันเทศค่ะนี่ ข้างในเหลืองใส หวานมาก บอกได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เป็นมันเทศใส่เหลืองค่ะของค่ะ เมืองศรีสะเกษอืมชิมให้เบิ่งกันค่ะ อืม อืม หวานอีหลีอ่ะ หอมเหนียวนุ่ม แซ่บอีหลีค่ะ ยอมรับเลย อืม มันจะใสนะคะ เล็กๆยาวๆคล้ายนิ้วคนเลยค่ะ แต่ว่าสรรพคุณนี่ หอมหวานอีหลีค่ะ ยอมรับอีหลี โอ้สวยงามอารามเรื่องค่ะแซ่บหลายมาเด้อค่ะ มาซิมค่ะ มันเทศพันธุ์พื้นบ้านใส่เหลืองของเฮานะคะ มันเทศค่ะ รสชาติหอมหวานมาเด้อคนหูทั้งหลายกินมันเทศค่ะนี่ ข้างในเหลืองใส หวานมาก บอกได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ